สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะกราบสวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะณัฐมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis 1.6G คันนี้รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสวยๆเลยนะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ โทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายอีกสีหนึ่งเลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ 8กไก่ยหญิง 3511 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ โคมเดิมแท้จากโรงงานเลยนะในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางรถปี 2020 นะคะ อ่ะยางปี 21 ขออภัยทีค่ะนี่นะ ยางปี 21 นะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ในส่วนของช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คเลยนะคะ สวยๆเลยนะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าฝาครอบกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะมือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจ keyless นะคะ ปุ่ม Engine Start สตาร์ทมือเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ รับรองว่า ใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอบคันนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือว่ารอยบุบเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นรถปี 2018 จดทะเบียนปี 19 นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ในส่วนของราคานะคะยังไม่มานะ แต่รับรองว่าไม่แรงนะคะ รับรองว่าผ่อนสบายๆแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรหน้าจอ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 184,569 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ เลขไมล์เขาอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถคันนี้เขาเป็นหน่วยงาน เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้าข้อดีของรถหน่วยงานก็คือ เราสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องของการเข้าเช็คระยะเข้า maintenance นะคะ เขาเข้าทุก 10,000 กิโลอยู่แล้วนะคะ ตรวจสอบประวัติได้เลยนะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศานะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็สภาพพวงมาลัยนะคะ เดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะสามารถเปิดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะคะ คอนโซลเขาก็จะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ สวยๆนะ ที่บังแดดหนึ่งฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สี ที่แบบดูแลง่ายเนาะเบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็สีเบจนะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเพชรยนต์การันตีให้เลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรถคันนี้กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้1ฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้2รูนะคะ สวยๆเลยนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ดึงดูได้เลยนะคะ ขอบยางประตูทั้ง4ด้านนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้ากลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันให้เลยนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลยนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ รถของเราไม่มีเรื่องอุบัติเหตุการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขานะ กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ 4-5 ใบเลยนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าด้านล่างนะคะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีคราบสนิมกัดกินเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนะคะ แต่ว่าเราปรับสภาพให้นะรับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ อุปกรณ์แม่แรงล้ออะไหล่ครบนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เซ็นฟรีทั่วประเทศเลยนะ ใครสนใจติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเดิมๆเลย สวยๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของโครงสร้างนะคะ เราการันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของรอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงโลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะ ห้ามพลาดกันเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ